เอาละครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้ยังอยู่กับการเขียนติดต่อฐานข้อมูลเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าเราได้รับการคอมเมนต์นะครับผมจากท่านผู้ชมของเราเนี่ย คุณสิทธิพงษ์เนี่ยกับคุณภูมินเนี่ยสองคนเนี่ยก็บอกว่า เอ๊ะถ้าเกิดผมต้องการแสดงใน Data Grid ล่ะ หมายความว่าไง หมายความว่าเราจะต้องแสดงในรูปแบบของตารางใช่ไหมครับ หมายถึงว่าข้อมูลเราเนี่ยมีเยอะมากๆเลย ไม่ใช่มีแค่ 2 ช่องนี้หรือว่าแค่ที่โชว์ขึ้นมาบน Message Box ที่เราเรียนกันใน 2 part ที่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเราอาจจะมีข้อมูลมากกว่านั้นเราต้องทำไง วันนี้เราก็จัดให้นะผมก็อย่างที่บอกเนาะก็เกิดใครมีคำถามสงสัย หรือว่าใครที่อยากได้บทเรียนใหม่ๆอ่ะก็มาช่วยกันคิดเนาะเราจะได้สร้างสรรค์บทเรียนแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผมก็วิธีการสร้างนะผมง่ายๆก็คือ ตอนนี้คือหน้าแบบของเก่าเนาะหน้าตาประมาณนี้เลย เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นโชว์แล้วกันเนาะเปลี่ยนข้อความมันเฉยๆ เสร็จแล้วก็ไปที่ Toolbox ครับผม หา Control ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Data Grid นี่ตัวนี้นั่นเอง คลิกแล้วก็มาวาดลงบนหน้าจอได้เลย ตรงนี้ผมก็ให้มันเลื่อนขึ้นไปหน่อยเนาะ นี่ขึ้นไปหน่อยนึง แล้วก็เอา Data Grid มาใหญ่ๆ ทุกๆ ครั้งที่ลาก Control มาเราต้องตั้งชื่อให้มันเนาะ อันนี้ผมตั้งชื่อว่า Data G แล้วกันง่ายๆเลยนะครับผม เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เมื่อคลิกปุ่มไปปุ๊บแล้ว ข้อมูลของเราเนี่ยแสดงขึ้นมาบน Data Grid ของเราตัวนี้ใช่ไหมล่ะ ก็คือให้มันแสดงมาบนตารางแทนที่จะเป็น Message Box แบบ part ก่อนๆนะผมซึ่งอาจจะเรียกใช้ได้แค่บางข้อมูลเท่านั้นเอง เราต้องการแสดงข้อมูลมาหมด เราก็ให้มันแสดงใน Data Grid ตัวนี้นะครับผมถามว่าทำไมถ้าเกิดสงสัยนะผมว่าทำไม part นี้นานหน่อยนะครับผมในการคอมเมนต์แล้วกว่าจะได้มาก็เพราะว่าตัว XAMPP ของผมเนี่ยมันเกิดปัญหานิดหน่อยนะผมก็เลยหาวิธีแก้ไม่ได้เลยสักทีผมก็ไปลง AppServ แทนเนาะเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่เมื่อเราคลิกปุ่มไปแล้วใช่ไหมนี่คือโค้ดหน้าตาเก่าๆของเราก็คือ พยายามอาจจะมีก่อนหน้านี้อาจจะมีคอมเมนต์เยอะๆเนาะผมก็เคลียร์โค้ดไปส่วนหนึ่งแล้ว ก็คือลบไปหลายๆส่วนแล้วแหละก็พยายามให้เหลือประมาณนี้ครับ แต่เราจะลบมันเพิ่มอีก ลบยังไงอีกล่ะ ผมขอลบตรงส่วนนี้แล้วกัน ชื่อลบเลย ให้เหลือแค่ open close นะผม แล้วก็ตัว SQL ที่เอาไว้ select นะ อย่าเอาอย่างอื่นนะ อย่าเอา delete อย่าเอาอะไรนะ เพราะว่า part นี้เราต้องการให้แสดงผลข้อมูลออกมาเนาะ ให้อยู่บนในรูปแบบของตารางลงบน Data Grid ที่ชื่อว่า Data G ใหญ่นั่นเองนะครับผม ชื่ออาจจะไม่ควรจะตั้งอย่างนี้เนาะ แต่ว่าผมตั้งให้ดูก่อนแล้วกัน โอเค วิธีการเขียนโค้ดนะครับผม ให้เหลือแค่นี้ Username password ก็ทำปกตินะครับผม วิธีการเขียนโค้ดง่ายๆ คือให้เรานำ object dataset มา 1 ตัวนะครับผม dataset ตั้งชื่อว่า ds แล้วกัน dataset เท่ากับ new dataset วงเล็บเปิดวงเล็บปิด semicolon มันจะขึ้นแดงๆอย่างนี้ใช่ไหม คลิกไปครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้กด using system.data มันก็จะแก้ไขให้นะผม มันก็จะทำการ using ตัว system.data ให้เรา ต่อมาคือให้เราใส่ MySQL adapter ไปครับ mys data adapter นี่ ก็ตัวนี้ผมตั้งชื่อ object นี้ว่า da แล้วกัน เท่ากับ new MySQL data adapter แล้วก็วงเล็บใส่ตัว MySQL command ลงไปนะผม ก็คือ cmd ใช่ไหม object ที่ชื่อว่า cmd นั่นเองตรงนี้ แล้วก็ semicolon ปิดไป ต่อมาเราจะนำข้อมูลที่อยู่ใน data adapter ตัวนี้ใส่ลงไปใน dataset ของเรา ก็คือตัวนี้นั่นเองนะผม ก็คือใส่ไป dataset เนี่ยก็เหมือนกับชื่อตรงๆเลยเนาะ ก็คือเซตของ data นั่นเอง ก็คือที่ที่เอาไว้ใส่ data เยอะๆของเรา เราก็ให้มันไปพักไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ ง่ายๆ ก็คือวิธีการโค้ดง่ายๆ คือ da ก็คือตัว object ของ MySQL data adapter dot fill ก็จะ fill ใส่ลงไปวงเล็บเปิดครับ แล้วก็ใส่เป็น ds ลงไป แล้วก็วงเล็บปิด semicolon เสร็จแล้วตรงนี้เราได้ข้อมูลออกมาแล้วเนาะ คือตรงส่วนนี้คือตัว SQL เนี่ยก็ไปดึงข้อมูลดึงอะไรมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ต่อมาให้เราทำการใส่ลงไปในตัว Data Grid ของเรานั่นเอง คือตรงเนี้ยใส่ยังไงล่ะ อันดับแรกเลยเราวิธีการเดาง่ายๆเลยคือเราต้องประกาศ เอ้ย เราต้องใช้ชื่อ Data Grid ตัวนี้แน่นอนเนาะ เราก็เซตค่าให้มันจริงไหมก็ data g dot อะไรดีล่ะ dot item source นั่นเองนะครับผมก็คือ ข้อมูลที่เราจะต้องการใส่ไป เท่ากับครับ เท่ากับอะไรล่ะ เท่ากับ dataset ของเรานั่นเอง dataset คือ ds ใช่ไหมชื่อ object ว่า ds ผมก็นี่ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะจะได้ดูง่ายๆ ds ครับ dot table แล้วก็ตัวสี่เหลี่ยมนะผมเปิดปิด โดยข้างในนี้ใส่เป็น index ของเราก็คือปกติเราก็จะใส่0เนาะ เสร็จแล้วไงต่อ เราก็มี dot อีกตัวหนึ่งด้วยนะ dot default view default view นะครับผมไม่ใช่ dot data dot default view นะเรียบร้อย 5 นาทีเหรอ เสร็จแล้วเหรอครับ ลองกด start ดู แล้วก็กด show ดูครับ จึงเห็นไหมข้อมูลเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม นี่หน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับผมเพราะว่าใช้เปลี่ยนเป็นตัว AppServ แล้ว ก็เห็นไหมครับ ข้อมูลที่อยู่ใน database ของเรามี 1 2 3 3 ตัว ผมลองเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งล่ะ จะได้ไหมเอ่ย ลองเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเป็น ID สัก 10 แล้วกันเนาะ แล้วก็ name ก็จะเป็น bill กดลงมือ แล้วเรากดโชว์ใหม่ เห็นไหม วิวก็จะขึ้นมาแล้วนั่นเอง แล้วเราลองแก้ข้อมูลใน database เราเพราะว่าผมมั่วนิ่มหรือเปล่าเหมือนเดิมเนาะ กดแก้ไขลองแก้ไขดูเป็น demo จ้า2แล้วกัน เราก็ลองกดโชว์ปุ๊บ เห็นไหมครับ ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกเปลี่ยนไปนะผม ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในตัว database ของเรานะครับผมก็จะมาอยู่ใน Data Grid เรียบร้อยแล้วนะครับผม ง่ายๆ แค่4บรรทัดเท่านั้นเอง ไม่กี่นาทีด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมก็ถ้าเกิดมีบทเรียนใหม่ๆ สามารถส่งมากันได้เนาะเพราะบางทีผมอาจจะทำวิดีโอที่ไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควรเนาะแนะนำว่าอยากเรียนอันไหนก็ลองส่งมาดู แล้วเดี๋ยวทางผมจะลองพิจารณาเป็นรายกรณีให้นะครับผมแล้วก็อัดวิดีโอสอนให้นะครับผมง่ายๆสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามสำหรับการรับชม อย่าลืมกด subscribe ด้านบนแล้วก็กดไลค์ไปที่แฟนเพจนะครับผมซึ่งจะมีข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆ การพัฒนาแอปพลิเคชันแบบง่ายๆใหม่ๆนะครับผมให้เราดูกันตลอดเลยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สเต็ปง่ายๆ 4 ขั้นตอนนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ